ห้า โครงการลับของรัฐบาลเกี่ยวกับ UFO ปฏิบัติการลับที่อาจซ่อนความจริงเกี่ยวกับเอเลี่ยน รัฐบาลทั่วโลกปฏิเสธการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว หรือว่าพวกเขากำลังปกปิดความจริงบางอย่างกันแน่ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีเอกสารและพยานจำนวนมากที่ชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลหลายประเทศอาจเคยทำการศึกษา UFO อย่างลับๆ และบางโครงการก็เต็มไปด้วยปริศนาและความลับสุดยอด หนึ่ง Project Blue Book ปฏิบัติการลับของกองทัพสหรัฐอเมริกา ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้เปิด Project Blue Book เพื่อตรวจสอบรายงานการพบเห็น UFO แต่ถึงแม้จะมีการบันทึกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กรณีรายงานสรุปกลับบอกว่า ไม่มีหลักฐานว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นภัยคุกคาม ทำให้หลายคนเชื่อว่าพวกเขาจงใจปกปิดอะไรบางอย่าง สอง Majestic สิบสอง คณะกรรมการลับแห่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีเอกสารลับที่ถูกอ้างว่าเป็นของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา หลุดออกมาโดยระบุว่ามีการตั้งคณะกรรมการลับชื่อ Majestic สิบสอง หลังเหตุการณ์ UFO ตกที่รอสเวลล์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หน้าที่ของพวกเขาคือศึกษาและเก็บงำข้อมูลเกี่ยวกับเอเลี่ยนที่มาเยือนโลก สาม The Pentagon UFO Program โครงการเปิดเผยความจริง ในปี สองพันยี่สิบ กระทรวงกลาโหม สหรัฐอเมริกา ได้เปิดเผยว่าเคยมีการดำเนินโครงการ Advanced Aerospace Threat Identification Program เอ เอ ที ไอ พี มูลค่าหลายล้านดอลลาร์ เพื่อศึกษาวัตถุบินลึกลับที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคง แต่โครงการนี้ถูกปิดไปโดยไม่มีคำอธิบายชัดเจน สี่ Area ห้าสิบเอ็ด ศูนย์ทดลองที่ถูกปิดลับที่สุดในโลก Area ห้าสิบเอ็ด เป็นฐานทัพลับสุดยอดของสหรัฐอเมริกาในรัฐเนวาดา ที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่รัฐบาลใช้ศึกษายาน UFO และอาจมีศพของเอเลี่ยนจากเหตุการณ์รอสเวลล์ถูกเก็บไว้ที่นั่น ห้า The Rendlesham Forest Incident คดี UFO ในอังกฤษที่ยังไร้คำอธิบาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา ในสหราชอาณาจักรพบเห็น UFO ปรากฏขึ้นเหนือป่าเรนเดนชัมเจ้าหน้าที่หลายคนให้การว่าเห็นแสงประหลาดและได้ยินเสียงผิดธรรมชาติ แต่รัฐบาลอังกฤษปฏิเสธว่าไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการลับที่เกี่ยวข้องกับ UFO เท่านั้น หรือว่ายังมีอีกมากที่เรายังไม่รู้ คุณคิดว่ารัฐบาลกำลังปกปิดความจริงเกี่ยวกับเอเลี่ยนอยู่หรือไม่ หรือทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องลวงโลก คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย